อะไรนะ
ราชาอสูร
ประมุขคนก่อนของตระกูลหยุนงั้นเหรอ ท่านพ่อ พี่กังไห่ นั่นคือพี่กังไห่จริงๆ ท่านพี่ ในที่สุดท่านก็กลับมา นานแล้วนะท่านพ่อ แต่สถานการณ์ในขณะนี้ค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่พักผ่อนเถอะ เรื่องในตระกูลหยุนวางใจให้ข้าดูแลเอง หยุนฉิงฮง ประมุขคนที่108แห่งตระกูลหยุน ขอสดุดีราชาอสูรและยินดีต้อนรับการกลับมา ขอสดุดีราชาอสูรและยินดีต้อนรับการกลับมา
ท่านปู่ดูสิ ดอกไม้ของตระกูลหยุน ตอนนี้กำลังเบ่งบาน
ไม่มีทาง นี่มันเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากหยุนกังไห่ถูกจองจำอยู่ในทวีปลมปราณฟ้า ตราประทับจักรพรรดิอสูรไม่ถูกเอาไปได้ยังไง แล้วศพมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อยากรู้งั้นเหรอ เช่นนั้นข้าจะบอกเจ้า100 ปีก่อน ปู่ของข้าพาผู้อาวุโสใหญ่ของตระกูลหยุน10 คน ไปยังทวีปลมปราณฟ้าเพื่อช่วยชีวิตจักรพรรดิอสูร แต่พวกเขาติดอยู่ในค่ายกลผลักดันจิตวิญญาณเทียนเหวยที่ศัตรูเตรียมไว้นานแล้ว หลังจากนั้น ผู้อาวุโสใหญ่ทั้ง10 คนถูกฆ่าตาย และท่านปู่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วเขาก็ถูกจับ ท่านปู่ถูกขังไว้ในสถานที่ที่มืดมิดที่ลึกกว่า100 ฟุตใต้ดิน และถูกขังมาเป็นเวลากว่า100 ปี จิวฟางกุย เจ้าอยากรู้ไหม ทำไมตาประทับจักรพรรดิอสูรถึงยังอยู่ที่นั่น เช่นนั้นข้าจะบอกเจ้า เพราะมันอยู่ที่นี่ ในใจของเขา เพื่อปกป้องตราประทับจักรพรรดิอสูร ท่านปู่สร้างมิติเล็กๆไว้ในดวงใจของเขาเพื่อรักษามัน และเพราะสิ่งนั้น ท่านปู่ต้องทุกข์ทนทรมานไม่รู้จบทุกๆวัน จินตนาการดู เขาเป็นแค่ลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นปลาย แต่ในความเป็นจริง เขาต้องอดทนกับความเจ็บปวดนี้เพื่อรับโทษที่เทียนเหวยเทียนอยู่ประทานให้เขา แต่ที่เขาทำทั้งหมดนี้ เพียงเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ใครก็ตามได้ตาประทับจักรพรรดิอสูรนี้ไป กระทั่งเขามอบมันให้กับข้า เขาไม่คร่ำครวญเกี่ยวกับหัวใจของเขา ไม่คร่ำครวญเกี่ยวกับร่างกายที่เจ็บป่วยของเขา และตายอย่างสงบ แต่ใช่ เจ้าคือตระกูลผู้พิทักษ์ อย่างไรก็ตาม ภายใต้ข้ออ้างที่ว่าจงรักภักดี พวกเจ้ากลับสุมหัวกันเพื่อกดขี่ตระกูลหยุนของเราแทน แม้แต่พวกเจ้าก็ต้องการทำให้ชื่อดีๆของท่านปู่ คนที่ถูกลงโทษเพื่อปกป้องตราประทับจักรพรรดิอสูรกลายเป็นคนบาปชั่วนิรันดร์ พวกเจ้ายังต้องการให้ตระกูลหยุนแบกรับตาบาปเป็นเวลา100 ปี และแม้แต่ขับไล่เราออกไปตลอดกาล เจ้ายังมีสำนึกอยู่ไหม มีความภาคภูมิใจไหม และมีแม้แต่ความละอายใจสักหน่อยไหม
คืนชื่อที่เหมาะสมให้กับตระกูลหยุนของเรา
คืนชื่อที่เหมาะสมให้กับตระกูลหยุนของเรา
กังไห่ ฉิงฮงกับเช่อเอ๋อก็อยู่ที่นี่ เจ้าไม่ต้องกังวลอีกแล้ว
อย่างคาดไม่ถึง ราชาอสูรทรมานอย่างหนักเพื่อตระกูลจักรพรรดิอสูรของข้า ขอแสดงความนับถือ ขุนนางห้วย เพราะว่าเจ้าต้องการเล่นเกม เช่นนั้นข้าจะเล่นตามเกมของเจ้าไปจนจบ
อะไรกัน คำตัดสินงั้นเหรอ ราชินีอสูรนางต้องการทำอะไร
เซี่ยวหยุน ประมุขหนุ่มแห่งตระกูลหยุน รับราชโองการ รำลึกคุณความดีของตระกูลหยุน หยุนฉิงฮง ประมุขตระกูลหยุนถูกปลดจากการเป็นขุนนาง ย่อมทำให้เกิดความไม่พอใจในหัวใจของผู้คน เช่นนั้น ข้าขอแต่งตั้งให้ประมุขหนุ่มหยุนเซี่ยว ดำรงตำแหน่งขุนนางเซี่ยว ให้เจ้าได้รับการปฏิบัติเยี่ยงขุนนาง และมอบตำหนักขุนนางให้ หยกม่วงพันช่าง คริสตัลสวรรค์10ช่าง กระบี่ผนึกลมปราณจักรพรรดิอสูร คนรับใช้30คน และองครักษ์30คน จงรับไว้ เซี่ยวหยุนแห่งตระกูลหยุนยังไม่เต็มใจยอมรับอีกหรอ
นี่ข้า ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้ายังเป็นหลานที่ดีของปู่ ความกล้าไม่ใช่ปัญหา ไปในเส้นทางที่เจ้าต้องการไป เอาละท่านปู่ เซี่ยวเอ๋อเข้าใจแล้ว ข้าเซี่ยวหยุน ขอบคุณสำหรับของกำนัลที่ราชินีอสูรประทานให้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ